สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกล่าครับ ครับ <coughs> หนาๆ เลยครับ หนาๆ เลย บ่ได้ใส่ปุ๋ย เลยบ่เขียวแฮงครับ อันนี้ตัด ทำตัดแล้วครับ ตัดแล้วก็เกิดไวครับ แตกไว หญ้าแพงโกล่าก็แตกหน่อไวคือกันครับ นี่ อันนี้แปลงน้อย แปลงน้อยครับ เขียวๆ เลยครับ เขียวๆ เลย งามๆ เลยครับ หญ้าแพงโกล่า ตัดหน่อยๆ ก็ได้หลายครับ ตัดหน่อยๆ ก็ได้หลายคือกัน เพราะว่า นี่เนาะ แปลงใหญ่ เพราะว่าอันเพิ่นหนา เกิดขึ้นมาหนานะครับ หากันหญ้าหวายก็มีแน่ครับ นี่ หญ้าหวาย หญ้าธรรมชาติครับ หนาๆ งามๆ เลยครับ พามาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกล่า นี่ครับ แดดฮ้อนแฮง นี่ครับ บ่ค่อยเห็นปานใดครับพี่น้อง มันแดดฮ้อนเหลื่อมครับ ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับ สั้นๆ ครับ ฝากติดตามด้วยครับพี่น้อง แปลงหญ้าแพงโกล่าก็มี ซิกแนวก็มีครับ ทางเบิ่งแพงโกล่าครับ ช่องบ้านนา Channel ฝากติดตามครับผม สวัสดีครับ